มาครับ
คนไม่เล่นยังตีบ่อยเลย
มีความ ยากระดับเกมเมอร์
มึงเอาปะล่ะมึงเอาไว้ตีเพื่อนกันได้ปะ
<laughs> รู้ไหมไม่ต้องเล่นมันตีกันตายก่อน
ว่าเล่นไม่จบเนี่ย
เล่นไม่จบแม่งแต่ฆ่าอย่างเดียวเลยสัส
เดี๋ยวกูปิด ดิสก่อนเนี้ยเสียงมันเข้าไว้
เกมที่นี่มา speedrun ไหนเนี่ย
ยังเกมยังเล่นเกมนี้ไม่เป็นเลย
เออ กูเลยไม่เป็นไอ้เหี้ยกูเห็นมันมีล่องเรือแล้วเจอมังกรด้วยกูอยากเจอไว้
เฮ้ยเราไปอยู่ในท้องมังกรกันดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเราตอนแรกเรามีสี่ไปตอนเนี้ยเหลือสามเพราะว่าไอมอนอยู่ในท้องมังกรอีกแล้วเนี่ยตั้งแต่บอลทันไหนเนี่ย
เออมอนอยู่ในท้องมังกรละ
ไอ้เหี้ย
มันโดนมังกรตัวใหม่กินไง
อ๋อนี่ไง
เอ้ยนั่นไงมันมี
หาหินนะ
quest บอกให้ไปหาหินอยู่ไอ้มอนมันโดนตัวใหม่กินไงมันเห็นตอนแรกอะมันโดนไอ้นี่ใช่ไหมโดนฟาตาริสกินไป แล้วก็หาปั่นท้องของฟาตาริสใช่ไหม
เออ อ่า
แต่พลาดด้วยจริงๆอะไอ้ฟาตาริสอะมันอืดไปแล้วเว้ยแล้วมีตัวมังกรตัวอื่นมันกิน
มันแดกขี้อะนะ
ไม่ใช่ตอนแรกมันไอตอนแรกอะมันมีมันมีนี่เว้ย
ข้ามีตัวข้ามีตัว
ไอแบบมันมีกระดูกแถวไอเกิดแถวแถวนั้นไงแล้วมีสัตว์มันมากินไง
อ๋อ
กระดูกมันย่อยไม่หมด
<laughs> กระโดดกระโดดว่ามันโหดขนาดนั้นเลยวะ
ใช่ไอมอนมันกินตับเยอะไง
เฮ้ย
เหี้ยอะไรมึงจะมาคับเอวกินตับไว้เหี้ย
มอนกินตับเยอะ
ที่กับดักอะไร
มาเอาไปทุบไม้มึงอยู่ไหนกันวะเนี่ย
เหมือนกันมือต่อยตัวเนี่ย
โอ้
เฮ้ยไอเจ็ดมึงทำอะไรเฮ้ย
ไม่รู้ว่า กูเจอ บ๊อบเชฟส์
เฮ้ย Elden Ring ไงโอ้ยมันวิ่งมาแล้ว
เอ้า
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่รู้ว่าใครเป็นคนโชคดีกูไปแล้วไอ้กูหนีความผิดนะ
โอ้ ควยกูโดนไล่ไอสัตว์
ผมขอ
เฮ้ยเฮ้อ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 
ผมขอ
โอ
ที่ผมบอกไว้
เฮ้อ
้ย
ไอ้กูเจอหมู่บ้านเว้ยกูเจอหมู่บ้านมันอาจจะมีคนแบบ
NPC เหรอ
อ๋อ
กูตาย ฝากชุบกูหน่อย
อ๋อเฮ้ยมีคนตายแล้วว่ะ
<laughs> ชุบ
ตายด้วย
เอ้ยแย่แล้วมันเดิน
กูด้วย
โอ้โห
ตามกูมาแล้ว เอ้ยแย่แล้ว ช่วยด้วย
แบบมาชุบกูด้วย
โอ้ย
แรงนะไอสัตว์
มัน
เอ้ย
ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ยครับ
เอ้ยโอ้ย
ไอ้เจ็ดมันไปเรียกตัวโหดมาไอ้ แล้วมันเดินอย่างไวเลย
ไอ้แป๊บ
มันกดชุบยังไงอ่ะ
กดตัว
ไอ้แป๊บมึงเห็นปะเนี่ยน่ะ
ทีป่ะ อ้าว
นี่เป็นไงไอ้ยังบล็อกเลย
ไอ้คีย์บอร์ดตัวเอกูเริ่มกดไม่ติดเลยแต่โอ้โหเลือด1,200ยังไม่มีเลยสัตว์
โอ้กูไปละ
อ้าวกูว่า
เอาละขอให้ทำ
กูให้ชนเผาช่วยด้วย
โดนทิ้ง
ไอ้โห
มึงเดินไปแบบเอาชีวิตเดี๋ยวมึงเดินไปแบบเอาชีวิตได้เดี๋ยวเฮียว่าเราทำอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เอาหอกบินนะ
ไปหอกบินต้นไม้ไอ้สัตว์
มันมาหาเรา
ดีอ่ะเฮ้ยแปมกิ้งโชว์มึงดูแปมว่าใช้แค่ขวานฆ่าบอส
เออ
ขวางโค้งเข้าไอ้สัตว์กดทุบก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
บอกแล้วว่าสตรียากกว่านี้
เนี่ยไอ้แปมเอ้ยไอ้แปมมันเล่นเกมโซมาเยอะมันโซได้
เฮ้ยมึงดูแปมมันเดียวดาเมจได้แต่เดี๋ยวด้วย
กดปัญญาอ่อน
โอ้ยแปมมันจะตายแล้วแปม
เออตีประมาณ2 วันนะมันตายแน่
แล้วแม่งมีเพื่อนอีกสามคนไอ้สัตว์พ่อไง
เดี๋ยวเป็นไงเป็นไง ไอ้ summon เนี่ย spell summon ได้เคาะหินแล้ว
เฮ้ย เอาอีกเลย
หินบาง หินตัวอย่างบางเลยอ้าว โอ้ไม่เห็นเก่งเลย
ไอเจ็ดนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปเกม
ไอ้
muck ไอสัตว์ ยังไม่ทันเล่นเลย ไปไปกด เกิดใหม่ทั้งทีก็ตายห่าเลย
เริ่มไปเกิดมาตอนคืนเลย
เฮ้ย อ๋อโกเลมตกใจโกเลมนี่มันโกเลมใจดีมันช่วยเราเราต้องไปอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านมัน
อ๋อ ใจดีก็แย่แล้วมันทุบไอ้แปมอยู่
เอาเหรออ้ายใจเลวไอ้เหี้ย
โอ้ยพ่อ
ดี
มันใจเล
แม่งไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเลยสัส
ว เอากูตอนแรกเห็น
เอ้าทำไม
มันตีกับไอ้เหี้ยตัวถือหอก
มันไม่ตีมันลุมไอ้แปม
อ้าว
ไอ้เหี้ย
เหรอ
ลุมมาลุมกูเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ลุมแขก
มันเป็น
ลุมแขกกูนะลุมแขกเฮ้ย
เชี่ย
ใครมันมายืนทีโพสที่เนี่ย
เฮ้ยทีมไอมอนเปล่า สัญลักษณ์ไอมอน
ช่วยด้วย
อยากจะเป็น dungeon เดชีไอ้เหี้ยสิ่งที่มึงเป็นคือเป็นแค่แบบไอ้เหี้ยแบบไอ้ตัวในพักสโลอ่ะสามตัวไอ้น็อตไอ้กุยอ่ะ
เอมอน
เออเจอแอปเปิลว่ะเจอเลยแอปเปิลด้วย
ที่ไว้อยู่ผมมี
มันกดเป็นมุมมองบุคคลที่สามได้ปะวะ
เออ ไม่เหมือนจะไม่ได้ เกมมันดีพอเกินไปมันเลยไม่
อ๋อ อ๋อไอตัวไอทีโพสเดี๋ยวมึงอย่าไปกดนะเว้ยไม่งั้นจะมีตัวเมื่อกี้ออกมา
เอา อ๋อมึงไปกดมาใช่ไหมไอ้แปมเพื่อนมึงเต็มเลยอะไรวะ
เออ
เออ
เนี่ย
กู ทำไมมีกอบบินเต็มเลยวะเนี่ย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัส
โอ้ยช่วยหน่อยดิ โอ้ยช่วยหน่อย
กูไม่มีอาวุธด้วยซ้ำไอ้สัสไอ้แปมก็โดน
เอ้ย เอ้ยกู
ก้อนหินกูยังไม่มี
ปากระดกใส่
มีหิน
เลยไอ้เหี้ย
กูมีหินกูมีหิน มาเด้
ยืย
เก่งเปล่า เอ้ย
ไม่มีหิน มันต่อยไม่ได้อะถ้าไม่มี
เจอหินนะ
เอ้ย
หมัดอะ
เอ้ย มาดิไอ้พวกโง่ เออ ไม่ทำไมมันโผล่มาเรื่อยๆเลยวะเหมือนมันไม่หมดเลย
มันเป็นสปอนจุดมันเปล่า
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเจอหินละ
กูจะเอามันไปกินเองไม่ต้องกลัว
แม่ โกเลมแม่งไล่กูยันบ้านเลยไอ้สัส
เดี๋ยวกูเอามันไปกินเองมึงไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
เหี้ยอะไรมึงเป็นปู่เฟชชี่เหรอ
มัน
เป็น
เออ
ไอ้เหี้ยมันยังเดินตามกูมาอีกมึงปัญญาอ่อนแล้วเนี่ยไอ้สัส
มันจะมืดแล้วเนี่ยมันจะมืดแล้วอ่ะมันจะ18 นาฬิกาแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแบบมึงร้อนเกมแบบนี้เหรอ
ไปกูแค่เดินตามมันเป็นปัญญาอ่อนเลยอะ ไอ้เหี้ยกูแค่เดินตามมัน
เดินตามกูเป็น stalker เลยไอ้สัสกู
ไอ้แบบมึงร้อนเหรอ
เอ้ยได้ไงได้ workbench แล้ว เฮ้ยเราเนี่ยเราไม่สร้างต่อวะ
ไอ้เหี้ยแบบร้อน
เราสร้างต่อแล้วขึ้นไปไง
เออเดี๋ยวกูสร้างเดี๋ยวกูสร้างต่อเดี๋ยวกูสร้างต่อ
เหี้ย
เอ้ยนี่
เออ
เออเนี่ยเราก็รอดแล้วตอนคืน
ไปทางขึ้นไปข้างบนเนี่ยตอนคืนเราจะได้อยู่รอดเว้ย
เออเดี๋ยวกูไปรับว่าเดี๋ยวเราต้องไปรับไอ้แบบแม่งรอไง
เนี่ย กูหิวว่ะ
กูก็หิวไอ้สัส
เฮ้ยแม่งเดินตามกูมาเลยเพื่อน
เฮ้ยมัน แต่มันไม่ตายหรอกมันเอาตัวรอดได้เฮียมึง
อ้าวเฮียกูเราไม่ใช่
แต่มันเก่งเนี่ย
อ้าวกูเราพวกมึงเอาเฮียแม่งก๊อปปี้ไอ้สัส
ก็วิ่งกูบอกแล้วไอ้แปมมึงอยู่ใกล้กูแป๊บนึงกูกำลังไปหา
เฮีย
มึงเดินขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นมาหน่อยก็เจอแล้ว
ตอนนี้ unlock เป็นไอตัวขวานกับไอดีละครละไม่ใช่ขวานเลย
เดินลง แม่ง
pickaxe แล้วมัน craft ยังไงอ๋อต้องไปตีใน workbench เหรอ
เอามามาเลย
workbench workbench เว้น
โอ้ย
มีใครมี 25มีใครมี25ทองบ้างอะมาเปิดกล่องตรงนี้ได้นะ
มีอยู่3 บาทไอ้เหี้ยมีสามบัก
มันจะได้ของติดตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ
เฮ้ยแ
กูยังได้อยู่เลยสัตว์
แบงค์
ป๊มหนีก๊อปปี้อยู่
มึงดูดิไม่ทั้งก๊อปปี้ทั้งโกเลมไอ้ห่านี่มันก็เดินตามกูไม่ตั้งแต่ปากซอยไอ้สัตว์
กินเห็ดเลย
ไม่ค่อนข้าง ค่อนข้างไปที่ต้องการตัว
มึงช่วยแล้วแป๊มเอาไปไหนวะ นี่ไง
แล้วกูหิวข้าวมากเลยกูวิ่งมาทั้งวันแล้วเนี่ย
มึงหาเห็ดกินเหรอ เฮ้ย
กินวัวกันไหม
มันจะไม่หยุดไล่จนกว่ามันจะฆ่าเราได้ดูทรงรุ่นนี้
มันจะตายไหมเสยมัน เอาดิกูว่าเก่งแล้ว
เอ้ ย
อะไรจะทำแบบใดไอ้เหี้ย
ยืย
ผมว่าเก่งแล้วดูเดี๋ยวไอ้แปมเดี๋ยวมึงรู้ว่ามืออาชีพว่าเขาทำกันยังไงเว้ย
เฮ้ย
มืออาชีพน่าจะตายคนแรก
ไอ้เกมนี้แม่ง
เออไอ้กูได้รองเท้าบวก movement speed
เกมดีไว้เกมชั้นนำเหรอ
จริงระดับชั้นนำเลย
เออ กู stamina หมดแล้ว
เนี่ยแม่ง หนุกหนุกกว่า Palworld อีกไอ้เหี้ย
จบแล้วเรียบร้อยอะ
Palworld มันเกมไม่เสร็จไอ้เหี้ย
กินยังไงเนี่ยเห็ด ดัมมี่
จากใจคนซื้อวันแรกไอ้แบมตาย
โอ้ย
Day one ไง โอ้ยมันแรงมากเลย
จากใจคนซื้อคนแรก
ช่วยด้วย
โอ้
เอ้ยมันโดน
ทำไมมีโกเลมไม่รู้เนี่ย
ก็เดินตามตั้งแต่เกิดไอ้เหี้ย
golem ไล่อยู่ ตอนเกิดมันเสือกเกิด
เหี้ย
เคาะมันเลย
ใกล้ๆ golem อะ
ไอ้เดี๋ยวกูคิวโกเลมให้กูว่ามันกินได้วะโกเลมอะ
golem กินได้เอ้ยลองกินดูดิ ไอ้เหี้ย
ต้องกินได้ป่าวะ
อะไรอ่ะไอ้ยากูเมชิเอา
เฮ้ย
เสร็จแล้วแต่ละความแล้วตัวหนึ่งโอ้โหตรงกูอะนึกว่าซอมบี้
ไม่หยุด
ไม่ซอมบี้มันเป็นกอบลิน
โอ้โห
กอบลินของไอ้แปมอะไรไอ้เหี้ยมันเปลี่ยนมาไล่กูแทนไอ้สัตว์โอ้ย
นี่แหละ โอ้ยจะตาย
โอ้
ไอ้ยา
โอ้ย
โทษทีว่ากูเป็น paladin level 14
ยื ย ยืยเดี๋ยวมึงจะรู้ว่ามือโปรเขาทำกันยังไงโง่
เดี๋ยวมึงจะรู้ว่าโมโปรทำไง
ยืย
นี่แน่
โอ้ยเจ็บสัตว์เลยไอ้เหี้ย
นี่แน่ นี่แน่ เอ้ย ขวาแล้วมีวันพังวะเนี่ย
ไม่มีนะดูทรงเกมแบบนี้ไม่น่ามีเอ้ยแม่งดีกว่า Minecraft อีกเกมชั้นนำไอ้เหี้ย
กูจะตายนะช่วยด้วย
เรามาช่วยอยู่
เอ้ยไอ้กูไม่
เอ้ย
ทำไมกูมัน
เหี้ยไดโนเสาร์ไอ้สัตว์
กูว่าต่างสีไง
กูไม่ได้เก็บตังค์เลยเนี่ย
ไอ้เจสอาหารกูหมดอะค่า stamina กูหมดด้วยอะ
กูก็หมดเหมือนกัน กูก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกัน
<laughs> แบบโดนกระทืบ
โอ้แม่งมีบอสด้วย
ตายแล้วตายแล้ว
ทำไมบอสกอบบินด้วยเนี่ย
หมด day one แล้ว
ทำไม วันตอนแรกมีบอสกอบบินเนี่ยระดับอะไรวะเนี่ย
ระดับกิธรรมดอมอลไอ้สัตว์ เฮ้ยหมด
ช่วยดูไอ้มันมีบอสกอบบินด้วยเนี่ย
hardcore เปล่าเนี่ย มาช่วยตีมาช่วยตี
เออตายไปดิ
มึงใคร
กู
ยังไงมี
ปรับหมด hardcore เนี่ย
ไปกินวัวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูขอกินวัวก่อนนะ
บ้าน
กูก็กินวัวเราต้องทำไอ้เนี่ยไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เอาไว้ทำกับข้าวอ่ะ
เผาอะ พวก เฟอร์แนนด์
อืมไม่ใช่กระทะเหรอ
เอ้ยไม่ได้อันนั้นทำจากแร่ adamantite เนี่ย
<laughs> กระทะเอ้ยเออก็สุดโหดไง <laughs> ไอ้แป๊
โอ้
ม
เอ้ยมีคนตายวะ
เออ
กระทะมันสุดโหดไอ้หม้อมันสุดโหดเลยด้วยกูลืมไป
กูแตกอะเย็ด
เฮ้ยทำไมตายคู่เลยวะเนี่ย
ก็บินมันเป็น
แป๊บนึงกู
เวล 99 เนี่ย เฮ้ยเจ็ดเมื่อกูมีข่าวดีมาบอกมึงรู้ว่าเวลาตายตังค์หล่นหมดเลยเว้ยไอ้เจ็ดเก็บมันเลย
นี่กู จัดหมด ไอ้กูเรียบร้อยโดนกูหมดละ
มึงกด
มีป้าย
กูมีตังค์
กูได้ปะเนี่ย
ทีโพส
93 บาทเองเนี่ย รอ10 วิอ่ะมันรออีก10 วิอ่ะ ไอ้ของเต็มเลยวะ
ไม่ต้องรอ ก็ของพวกกู
ของเต็มของ
คือตอนแรก
มีขวานอีกวะ
กูมีขวานอันหนึ่งเว้ยแล้วอยู่ๆมันก็กลายเป็น pickaxe เลย ได้ไงก็ไม่รู้
ได้ไงครับเนี่ย
ทำไมจากขวานกูกลายเป็น pickaxe ไว้
ไอ้เสา นี่มันทำอะไรได้วะ
เตาอ่ะ
เอา start battle มึงอย่าไปกดนะ
มึงบอกตัวเองก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงก็กดตอนแรกไอ้สัตว์
เออบอก
กูไม่กดกูอ่านแล้ว
กูให้ pickaxe ไปแล้วเดี๋ยวเอาเอ้ยขวานเดี๋ยวกูไปตัดไม้ก่อน
เอ้ยกูได้นมด้วย
นี่หิวป่ะ เฮ้ย
เอ้ย
สตอริงกระดูกแข็งแรงไอ้เหี้ยเอ้ยมาหาพ่อ
อร่อย มึงจะรู้ว่ามือโปรเขาทำกันยังไงไอ้เชี่ยโง่
มึงจะรู้ว่ามือโป้ทำเป็นยังไง
เออกลัวมันมือโปร
ไอ้
เออเสียงเกิดใหม่ไอ้แปมหลังระวัง
เฮ้ยเยอะเลยเว้ยข้างหลังมาแล้วมึงอย่านิ่งไงแปม
ยืนนิ่งแล้วเสียวแล้วเว้ย
ตายเลยเว้ยเฮ้ยมันดรอปไม้เดี๋ยว
มัน <laughs> น่าจะแทะไม้เล่นเนี่ย
เออ
ยืย ยืย
เอ้ย
กลัว
ใช้เลเดอร์คิก
ยืย
เฮ้ยโกเลมเกิดวะ
มึงรู้ว่าลองยืนแล้วตีมันจะแรงขึ้นอ่ะ เฮ้ยมี pickaxe ป่ะต้องเอา
ไม่รู้โอ้โหเต็มหน้า
pickaxe ตีนะกูไม่มี pickaxe
มี เดี๋ยวคอยโอเคลวงแล้วมัน drop ทองแล้วน่ะ
กูตีก็ปีนบัดนี้เด็กก็ปริน
เออ
แล้วมึงจะรู้ว่ามือโปรเขาสู้กันยังไงไอ้เหี้ย
โดนจัดไอ้กูติดครีด้วยวะเว้ย
โอ้ยตีหลังกู มันมีไดโนเสาร์มันเรียกไดโนเสาร์ได้ปะวะ
ไอ้เก็บเงินด้วย ทำไมเงินมันไม่เก็บเองเลยวะแบบ มันต้องเดินไปคลิกเองอ่ะโคตรลำบากเลย
กูเดินเก็บได้เลยนะเดินผ่านกูเก็บเลย โอ้ยเหี้ยเงินกูไอสัตว์ไม่เก็บต่อหน้ากูเลยเหี้ย
เดี๋ยวกูเหนียว กูเร็วกูเร็วกูเร็ว
เร็วเหี้ย
กูเร็ว
กูเร็วเว้ยกูเร็วเว้ย
อะไรสัตว์
กูหิวเพื่อน
วันแอร์ทุกคนที่ไม่ได้เงิน
เอาเงินกูไอ้เหี้ยแปม
มาเลย
เดี๋ยวรู้มือโป้ทำยังไง
มึงโปรเหี้ยอะไรโจรไอ้เหี้ย
แต่มึงกลัวทำไงมึงกลั วทำยังไงโง
กู ร้องเล่ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ไอ้ยี่โง่ ไปไหนยี่โง
นั่นมัน่เผาเนื้อไงวะ
ไม่มีไม้ปะมึงเอาเนื้อวาง
เฮ้ยกูมีเครื่องบินเจ็ต
เอ้ยได้ไงวะไหนเจ็ดมึง
อืม เอ้ยหนูวะ
ไม่ใช่ว่า jetpack go to the moon ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไหนไหนแล้วกดดิ ไม่เห็นสั่งอย่างเดิมเลยเฮีย
นี่ไงกูโดดสูงขึ้นไง
โอ้ย เอ้ยโคตรเจ๋งเลยนี่หว่า
โอ้ยกูจะตายว่ะ ใคร
เลย
ต้องการอาหารครับใครมีอาหารบ้างไหมครับ
เอ้ยกูอยากได้ตังค์บาทหนึ่งว่ะ
มึงวางอาหาร
เอออะไร
ไอ้
มึงวาง
กับกูวะ
ข้างหลังมึงอะมีไดโนเสาร์
อาหาร เอ้ยนี่อาหาร
แล้วไอ้ buff ข้างบนนี่มันใช้ยังไงมึง
เฮ้ยแปมตังค์มาบาทหนึ่งดิ
หืมมาข้างบนอะไรนะ
เนี่ยมันจะมี buff ข้างบนเลยมีเงินกี่บาท เฮ้ยมีเงิน 100
เออมันก็เป็นบัฟติดตัวไง
ยังไง
นี่
อ่ะไปเทรนนิ่งเลย
ยืย นี่คลิปไปเฮีย
ว่ายังไงมี อิชกูดไม้กะหรี่ไม้กะหรี่แล้วเลย
อย่าเปิดกล่องหมดไหนเหลือให้กูบ้างไงนะ เดี๋ยวกูจนอยู่คนเดียวฮะ
เปิดหมดแล้ว กูต้องเกิด
เฮ้ยมึงจะคุมเนิร์ดกูก่อนอะเดี๋ยวเฮีย
กูจะได้ดาบตอนไหนกูอยากได้ดาบมัน
กูอยากได้ดาบไอสัตว์ กูอยากรู้มึงกันได้ตอนไหน
ไอ้เหี้ยกูใช้ขวานเหม็นๆเนี่ยมันถือขวานคู่เลยไหมเนี่ย
กูขี้เกียจเอาขวานยื้อใส่แม่งรวยได้ไง
เอ้ย เจไม่นิ่งแล้วอ่ะ
อ้าว
อ่ะเจ disconnect ไง
อ้าว อ้าว
เราลืมคิดปัญหาว่าถ้าเจหลุดเราจะทำยังไง